จากนั้นก็วางอีหนิงลงบนเตียงอุ่นร้อน ก่อนจะปลดอาภรณ์ของนางออก อีหนิงก็เลยบอกว่าช่วงกลางวันก็ไม่ใช่ว่าทำไปสองครั้งแล้วหรือ หลัวเซินหยวนก็เลยแบบหืมฉะนั้นเจ้าก็ไม่ต้องการแล้วหรอ อีหนิงเนี่ยก็เลยแสดงท่าทีกังวลต่อเรื่องนี้แล้วบอกว่า ท่านแม่กล่าวว่าท่านน่ะต้องรู้จักควบคุมตัว ยามนี้ท่านยังหนุ่มแน่น แต่หากแก่แล้วจะทำอย่างไร หลัวเซินหยวนที่ได้ฟังเนี่ยก็นิ่งเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยถามขึ้นมาว่าหลัวอีหนิง วาจานี้ของเจ้าหมายความว่าอย่างไร ซึ่งหลังจากคำถามนี้ของอีหนิงอ่ะ อีหนิงจึงต้องจ่ายราคาค่างวดสำหรับวาจานี้ของนาง ท่านเกิดเราอยากจะพิสูจน์กับนางว่า ยามเนี้ยเขาไม่เพียงมีความสามารถแต่ยังมีพละกำลังที่จะทรมานนางไปอีกหลายสิบปีโดยไร้ปัญหาหลัวอีหนิงหอบหายใจกระชั้นบนร่างของหลัวเซินหยวน และสัมผัสได้ถึงมือของหลัวเซินหยวนที่กำลังเคลื่อนต่ำลงไปอีกครั้ง อีหนิงจึงรีบตะครุบมือของเขาเอาไว้ แล้วก็กล่าวว่าไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้ข้ายังต้องตื่นแต่เช้า ข้ายอมรับว่าผิดไปแล้ว เท่านี้ยังไม่พออีกหรือ แต่หลัวเซินหยวนเนี่ยในวันเนี้ยเพิ่งจะร้องขอให้อีหนิงแสดงความรู้สึกที่แท้จริงได้สำเร็จ ยามนี้เขาจึงย่ามใจยิ่งนัก ต่อให้นางไม่คิดจะเกาะเกี่ยวเขา เขาก็จะเกี่ยวพันนางไว้ไม่มีวันปล่อย และเมื่อได้ยินเช่นนี้หลัวเซินหยวนจึงยอมคลายมืออย่างอาลัยอาวรณ์และเอ่ยถามอีหนิงว่าปีใหม่วันที่สองเจ้าต้องกลับไปที่จวนอิงกัวกงใช่หรือไม่ อีหนิงจึงผงกศีรษะรับ แต่หลัวเซินหยวนเนี่ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับไป แล้วก็จูบที่ขมับของอีหนิง แต่ก็ไม่ได้อธิบายอีหนิงให้ชัดเจน เพียงกระซิบเสียงต่ำว่า เชื่อฟังข้า ระยะนี้สถานการณ์ในเมืองหลวงเนี่ยไม่สงบนัก เช้าตรู่ของวันปีใหม่ ท้องฟ้าทอแสงรำไร สาวใช้ชราที่ต้องเฝ้าหน้าเตาตื่นแต่เช้าเพื่อต้มน้ำเตรียมมื้อเช้า หลัวอีหนิงก็ตื่นเร็วกว่ายามปกติเล็กน้อย แสงจากด้านนอกถูกสกัดกั้นด้วยผ้าม่านเนื้อหนา ครั้นนางได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวด้านนอกก็รู้ว่าฟ้าใกล้สว่างแล้ว ในห้องครัวก็กำลังเตรียมพวกขนมแป้งนึ่งแล้วก็น้ำร้อน อีหนิงที่เพิ่งตื่นก็ไม่มีสิ่งใดทำจึงยันตัวขึ้นเพื่อเฝ้ามองหลัวเซินหยวน คิ้วของหลัวเซินหยวนดกดำยิ่งนัก บุคคลที่มีกลิ่นอายเหนือสามัญตามที่ทุกคนกล่าวขานคงมีลักษณะเยี่ยงนี้ เคราะห์ดีที่รูปคิ้วของเขาน่ามอง มิเช่นนั้นคงถือเป็นหายนะ หน้าตาของหลัวเซินหยวนก็ใช่ว่าจะหล่อเหลามากมายเสียเมื่อไหร่ ผู้อื่นชื่นชอบเขาตรงที่จุดใดกันนะ อีหนิงครุ่นคิดจนตกอยู่ในภวังค์ยื่นมือไปสัมผัสตั้งแต่หัวคิ้วจรดปลายคิ้ว จากนั้นจึงเลื่อนมาตรงสันจมูก ลมหายใจของหลัวเซินหยวนยังคงสม่ำเสมอ แต่เมื่อมือของอีหนิงเนี่ยเคลื่อนตัวมาถึงริมฝีปาก นิ้วมือของนางกลับหยุดลง จากนั้นหลัวอีหนิงก็ได้ยินเสียงงัวเงียดังขึ้นกล่าวว่าเหตุใดจึงไม่สัมผัสต่อแล้ว อีหนิงจึงรู้ว่าหลัวเซินหยวนเนี่ยตื่นนานแล้ว ก็เลยบอกว่าท่านตื่นแล้วแต่กลับไม่ส่งเสียงสักคำ อีหนิงจึงเตรียมมือที่จะชักกลับ แต่ก็ถูกหลัวเซินหยวนเนี่ยดึงเข้าไปในอ้อมกอด แล้วพลิกตัวทาบทับร่างของอีหนิงไว้เบื้องล่างหลัวอีหนิงลงนึกว่าหลัวเซินหยวนจะทำอะไร แต่เขากลับเพียงหลับตาลงซุกศีรษะเข้ากับลำคอของนาง ด้วยความที่อีหนิงเนี่ยยังไม่ได้ให้ลูกน้อยหย่านมเนาะบนร่างก็ยังมีกลิ่นหอมของน้ำนม มือเท้าของอีหนิงก็นุ่มนิ่มเหมาะกับการนอนกอดยิ่ง ร่างกายอันแสนเปราะบางนี้จะทนแบกรับสถานะฮูหยินของท่านเก๋อเหล่าได้อย่างไร นางขดตัวอยู่ในอ้อมกอดของหลัวเซินหยวน ปล่อยให้หลัวเซินหยวนเนี่ยเลี้ยงดูนางไปเช่นนี้ หากปล่อยไปเกรงว่าอาจจะถูกลมพัดพาไปได้ อีหนิงเป็นเสมือนเจ้าก้อนน้อยเปราะบางก้อนหนึ่ง ทว่ายามเนี้ยเจ้าก้อนน้อยเปราะบางของเขากำลังถูกเขากดทับจนหายใจไม่ออก จนเจียนใกล้จะขาดใจแล้ว เมื่อคืนบอกให้หลัวเซินหยวนควบคุมตนเอง หลัวเซินหยวนกลับไม่ยอม ยามนี้ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงแล้วใช่หรือไม่เล่า และขณะที่หลัวอีหนิงรอบคิดก็ยื่นมือเข้าไปสัมผัสกับกล้ามเนื้อบริเวณช่วงเอวของหลัวเซินหยวน ค่อยๆลูบไล้ช้าๆ ขวนเกาอย่างแผ่วเบา ครั้นนางสัมผัสได้ถึงกล้ามเนื้อใต้ฝ่ามือที่เขม็งตึงก็ยิ่งรู้สึกย่ามใจ นางเกาไล้ต่อไป แรงที่สัมผัสก็เรียกได้ว่ายังแผ่วเบากว่าการเกาลูบไล้เล็กน้อย หลัวเซินหยวนจึงปรือตาขึ้นและหัวเราะอีหนิงก่อนจะบอกว่า เจ้าคิดว่าข้าหมดแรงแล้วใช่หรือไม่ หลัวอีหนิงเนี่ยก็ลอบคิดในใจ ว่าต่อให้หลัวเซินหยวนมีความสามารถเพียงใดก็ต้องหมดเรี่ยวแรงแล้ว นางหายใจไม่ออกจนเริ่มรู้สึกทรมาน จึงพยายามมุดออกจากใต้ร่างของหลัวเซินหยวน นางผลักเขาออกไปนอนแผ่หลาก่อนจะกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า หรือท่านยังจะเหลือเรี่ยวแรงอยู่อีก และเมื่ออีหนิงเนี่ยคิดถึงทักษะการจุมพิตของหลัวเซินหยวนก็รู้สึกไม่สบอารมณ์ ไม่รู้ว่าเขาเคยไปฝึกกับผู้ใด เรื่องพรรค์นี้ไม่มีทางเรียนรู้จนช่ำชองได้ด้วยตัวเอง นางจึงขึ้นไปนั่งคร่อมบนร่างของเขา ลอบคิดในใจว่าต้องให้บทเรียนแก่เขาสักครั้ง ส่วนหลัวเซินหยวนเนี่ยก็แน่นิ่งไม่ไหวติง รอชมว่าอีหนิงจะมีความสามารถอะไรบ้าง แต่ผู้ใดจะรู้ว่าอีหนิงจะรวบผมยาวสลวยที่นุ่มลื่นดุจเส้นไหมไปด้านหนึ่ง ด้วยอากัปกิริยาที่เนิบช้าก่อนจะก้มหน้าลงมา ร่างกายของหลัวเซินหยวนก็เขม็งตึง เพียงชั่วพริบตา หลัวเซินหยวนก็ดึงนางขึ้นมา อันที่จริงเขายังมีพละกำลังหลงเหลืออีกมาก เขาไม่เคยปลดปล่อยไปตามแรงปรารถนาอย่างเต็มที่เลยสักครั้ง แล้วยิ่งครั้งนี้ได้รับการยั่วเย้าเกินขั้นไปแล้ว เขาจะทำให้อีหนิงได้ริมรสว่าการเคลื่อนไหวตามแรงปรารถนาเป็นเช่นไร ส่วนหลัวอีหนิงก็คาดไม่ถึงว่าหลัวเซินหยวนจะแข็งแกร่งถึงขั้นนี้ ทั้งยังคิดไม่ถึงว่าหลัวเซินหยวนจะหลงเหลือเรี่ยวแรงมหาศาล กว่าจะถึงช่วงท้ายฟ้าก็แทบมืดพสุธาก็แทบดับสูญ หลังจากที่ชำระล้างร่างกาย สองเข่าก็ปวดร้าวอ่อนแรง ทว่าอีกฝ่ายกลับนั่งขัดสมาธิจิบชาอยู่บนเตียงอย่างสบายอารมณ์ แล้วกล่าวกับอีหนิงว่า คราหน้าเจ้าอย่าได้ทำเช่นนี้อีก ไร้เรี่ยวแรงให้ความร่วมมือก็อย่าได้คิดยั่วเย้า เข้าใจหรือไม่ ซึ่งตอนที่พูดเนี่ยหลัวเซินหยวนก็แสดงท่าทีดูแคลนอีหนิงแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงตำหนิจางๆด้วยนะ ส่วนอีหนิงเนี่ยก็นวดช่วงเอวอันแก่ชราของตน นางเจ็บปวดจนต้องสูดปาก แทบไม่อยากจะคิดถึงภาพเมื่อครู่ที่นางกอดเขาไว้พลางร้องไห้อ้อนวอน